WeThemGirls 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 Girls 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง เอ็ม วี นะครับของ aespa กันในตอนนี้เนี่ยได้มีการปล่อย เอ็ม วี แล้วก็เพลงเต็มออกมาแล้วนะครับกับเพลง Girls เพลง title จากมินิอัลบั้มที่ สอง ของ aespa ที่มีชื่อเดียวกันกับเพลงเลยว่า Girls นะครับตอนนี้เนี่ยทั้ง เอ็ม วี แล้วก็เพลงแล้วก็อัลบั้มของ aespa นั้นนะครับปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของทางประเทศไทยนะครับและในตอนนี้นะครับขณะที่เรากำลังทำคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ยยอดวิวของ aespa นั้นนะครับอยู่ที่ สองแสน กว่าวิวแล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยสูงถึง เก้าจุดแปด หมื่นไลค์เลย เอ็ม วี เพลง Girls นี่นะครับมีความยาวด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่นาทียี่สิบแปดวินาทีในเนื้อหาของ เอ็ม วี นั้นนะครับก็มีการเปิดเผยมาว่าสาวๆ aespa เนี่ยกำลังขึ้นลิฟต์นะครับไปยังเมืองเมืองหนึ่งหรือว่าตึกตึกหนึ่งนั่นเองซึ่งตึกนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นที่ทำการเป็นสถานที่ทำการของ Black Mamba หรือว่าเป็นบริษัทหจก Black Mamba จำกัดแห่งกวางยานั่นเองนะครับ aespa ของเราทั้งสี่คนนั้นเนี่ยก็บุกลุยขึ้นไปนะครับตั้งแต่ชั้นแรกไล่ลำดับขึ้นไปในชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ออกไปต่อสู้กับบริวารของ Black Mamba นะครับแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีบริวารของ Black Mamba เนี่ยที่คอยสกัดสาวๆ aespa ไว้อยู่ไม่ให้ขึ้นไปถึงตัว Black Mamba ได้สาวๆแต่ละคนเนี่ยก็งัด skill การต่อสู้ของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่สุดๆไม่ว่าจะเป็น karina และก็ winter นะครับสายลุยของเรานั้นเนี่ยที่ใช้ความสามารถในด้านการต่อสู้เนี่ยก็ใช้พละกำลังของตัวเองทั้งหมัดเหล็ก Rocket Puncher นะครับรวมไปถึง Winter a m a m a n t e r เนี่ยก็ใช้ทักษะในด้านการใช้อาวุธนะครับต่อสู้กับบริวารของ Black Mamba กันอย่างเต็มที่มากๆและก็เอาชนะขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อขึ้นไปถึงจุดที่ใกล้กับ Black Mamba เนี่ยก็จะต้องมีทักษะในด้านอื่นๆอย่าง giselle นะครับก็ใช้พลังสร้างเกราะป้องกันของตัวเองหรือว่าใช้แสงเนี่ยทำลายคู่ต่อสู้นะครับเรียกได้ว่าเพียงปล่อยพลังไปแค่จึ้งเดียวนะครับก็คิวเรียบออคิวไปทั้งชั้นเลยและ ningning ของเรานั้นนะครับสาว อี ดี Hacker เนี่ยก็ไม่ได้มาเพียงแค่เดินสวยๆมากับพี่ๆนะครับเธอก็ใช้ความสามารถในด้านการแฮกของตัวเองในด้าน ไอ ที ของตัวเองเนี่ยเจาะระบบเข้าไปนะครับเพื่อเข้าไปถึงเมนบอร์ดนะครับปลดล็อกรหัสทุกอย่างให้สามารถเจาะเข้าไปถึงชั้นที่ Black Mamba เนี่ยอยู่ได้จนสุดท้ายนะครับสาวๆของเรานั้นเนี่ยก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดต่อสู้สีขาวกับสีดำแล้วก็ใช้พลังต่อสู้กับ Black Mamba กันอย่างเต็มที่มากๆจนสามารถเจาะระบบแล้วก็สามารถเดินเข้าไปยังห้องควบคุมนะครับที่เมื่อเปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นหัวใจของ Black Mamba ที่วางอยู่ตรงนั้น aespa ของเรานะครับก็ส่งตัวแทนนั่นก็คือ Winter นะครับใช้ดาบเหล็กของเธอนั้นเนี่ยในการตัดหัวใจทำลายหัวใจของ Black Mamba ไปซึ่งทุกอย่างนะครับที่อยู่ในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยจะมีการควบคุมแล้วก็สอดส่องความดูแลความปลอดภัยจากสาวๆ aespa โดยนาวิสของเราสาวสวยนาวิสนะครับได้มีการมอง aespa อยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็คอยช่วยเหลือให้กำลังใจอยู่นะครับผ่านการมอนิเตอร์ตั้งแต่เดินขึ้นไป ตึกชั้นแรกไปจนถึงชั้นสูงสุด และ Black Mamba เนี่ยก็เช่นกันนะครับก็คอยมองสาวๆ aespa อยู่ตลอดเวลาทุกๆการต่อสู้ทุกๆย่างก้าวของ aespa ที่เข้ามาในตึกจนมาถึงชั้นสุดท้ายเนี่ยอยู่ในสายตาของ Black Mamba ตลอดเวลาและ Black Mamba เนี่ยก็เป็นคนควบคุมทุกอย่างภายในตึกนะครับเพื่อไม่ให้สาวๆ aespa นั้นเนี่ยเดินทางเข้ามาได้โดยง่าย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหัวใจของ Black Mamba ก็ถูก Winter นะครับใช้ดาบเหล็กเนี่ยฟันเข้าไปจนแตกสลายกลายเป็นสิ่งเสี่ยงและ Black Mamba นั้นนะครับจากที่นั่งอยู่ดูปกติอยู่ห้องมอนิเตอร์ของตัวเองเนี่ยก็สลายหายไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าการหายไปครั้งนี้ของ Black Mamba เนี่ยจะไม่ได้เป็นการหายไปเพราะว่าตายหรือว่าถูกทำลายนะครับแต่เหมือนเธอเนี่ยจะย้ายร่างของตัวเองจากห้องควบคุมเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกไซเบอร์หรือว่าหายไปอยู่ในพื้นที่ใหม่นะครับเพราะว่าการหายไปครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการสลายแต่ถ้าหากสังเกตดูดีๆเนี่ยเราคิดว่ามันมันเหมือนเป็นการย้ายระบบของตัวเองหรือว่า sync ร่างกายของตัวเองจากสถานที่นั้นเข้าไปในระบบนะครับแล้วก็ไปโผล่อีกที่ใหม่เพราะว่าหลังจากที่ Black Mamba เนี่ยหายไปนะครับตัวหน้าจอของ Black Mamba เนี่ยขึ้นคำว่าเกมแต่ถูกเก้าอี้เนี่ยบังเอาไว้นะครับเราเนี่ยก็เลยคิดว่าการที่ขึ้นคำว่าเกมนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าสาวๆ aespa ชนะแล้ว Black Mamba แพ้หรือว่าขึ้นคำว่า Game Over นะครับเพราะว่าคำที่ถูกบังไว้เนี่ยอาจจะหมายถึง Game On ก็ได้นะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มสาวๆ aespa เข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยอาจจะไม่สามารถกลับออกไปได้ง่ายๆในเมื่อขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยก็ต้องหาทางไปต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า Black Mamba เนี่ยอาจจะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้เท่านั้นซึ่ง เอ็ม วี นี้นะครับก็เล่าเรื่องได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวมีความแปลกใหม่นะครับไม่ได้มีไซไฟหรือว่าไม่ได้อยู่ในโลกกวางยาแต่ว่าสาวๆ aespa เนี่ยบุกเข้ามาถึงตึกทำการของทาง Black Mamba เลยเรียกได้ว่าเป็นขาลุยมากๆนะครับไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงอะไรใครเลยเดินเข้ามาสับๆจึ้งๆปังๆแล้วก็ตะโกนว่า Black Mamba อยู่ไหนที่สำคัญนะครับ เอ็ม วี เนี่ยสวยดีมากๆเลยมีความแปลกใหม่นะครับสาวๆ aespa ของเราก็สวยมากๆมีลุคมีสไตล์ที่แตกต่างไปจากเดิมการกลับมาครั้งนี้นะครับทางทีมงาน costume แล้วก็สไตลิสต์เนี่ยได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆไปมากเลยทั้งการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้านะครับที่จึ้งแล้วก็ปังมากๆเพลงเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับมีความหนักแน่น beat หนักแน่นทำนองติดหูแล้วก็มีท่อนให้น่าจดจำที่สำคัญนั้นเนี่ยเป็นเพลงที่ฮึกเหิมอย่างที่ aespa เนี่ยบอกกับพวกเราไว้เลยและก็ดูเหมือนว่าเพลงแนวนี้เพลงแบบนี้นะครับน่าจะถูกใจแฟนๆชาวอินเตอร์แล้วก็น่าจะถูกใจแฟนๆที่ติดตาม aespa มานอกจากนั้นนะครับอัลบั้มนี้ของ aespa เนี่ยก็ทำลายสถิติไว้ได้อย่างมากมายในตอนนี้เนี่ยยอด pre อัลบั้มก็ทะลุถึง หนึ่งจุดหก ล้านอัลบั้มแล้วหลังจากวางขายไปอีกเนี่ยเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าอัลบั้มของ aespa กับอัลบั้มที่สอง mini album Girls นี้จะสามารถคว้ายอดขายไปได้เท่าไหร่และก็จะทำลายสถิติอะไรไปเพิ่มได้อีกนะครับแต่ที่แน่นอนในตอนนี้เนี่ย เอ็ม วี แล้วก็เพลงรวมไปถึงอัลบั้มใหม่ของ aespa นั้นปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเพลงใหม่ เอ็ม วี ใหม่ของ aespa นี้กับเพลง Girls อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วก็ใครเนี่ยที่ได้เห็นอะไรกับสังเกตเห็นอะไรได้วิเคราะห์อะไรได้ก็มาคอมเมนต์คาดเดาแล้วก็มาวิเคราะห์เนื้อเรื่องของ aespa ไปพร้อมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับ เอ็ม วี แล้วก็เพลงใหม่ของ aespa ที่ปล่อยออกมาถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัลบั้มนี้แล้วก็การคัมแบ็คครั้งนี้ของ aespa นะครับเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับการคัมแบ็คครั้งนี้ของ aespa แล้วก็เพลง Girls กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕 We are girls we are girls we are girls girls Remember.